ลืมดูเลย
ด่านนี้เราได้ชั้นใต้เราได้ชั้นใต้ดินใช่ไหม
ว่าใหม่แล้ววะ เรียบร้อย เออนั่นมา เอ่อ ไหนวะ เฮ้ย
ไม่ตรงตรงตรงเนี้ยอารุณีกันดีไหม
บอกมัน
เอออารุณีกันดี
ไม่ได้จัดว่าแย่ มันก็ไม่ถึงกับดีขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้แย่มันกลางๆอ่ะ
ไม่พอเราเลือกตัวด่านนี้ไปเป็นเรางู
ก็
คอนซูเลตนี่คือด่านอะไรแล้วนะ
อืม
คนที่ชื่อว่า
มาแล้ว
I love Jacker นี่คือบูมนะครับ
Protect the bombs.
ตามไป ไม่เดี๋ยวออกนะเดี๋ยวพวกนั้นออกดึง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 ออกดึง มาแล้ว
Op four located a bomb.
โอ้ มา
Protect it.
ไอโดนวิน
ขอบคุณมาก แล้วกันตรงไหนดีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้ก็ได้อุ้ยโดนมาโดนมาโดนมา โอ้ โห
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
แตะ
I'm out! Gotta reload!
Ten seconds.
Suria's online.
กูเอาตรงนี้มั้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Five seconds left. Op four has located a bomb.
Surya is on. Gate is set up.
จริงๆเราน่าจะเล่นหลีเซียนนะ
มาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมามาแล้วว่า ไอ น่าจะ เอสเนาะ น่าจะเอสน่าจะเอส
มันอยู่ไหนอ่ะ
น่าจะตัวอะไรวะ เราไม่เห็นเมื่อกี้เอ่อเอสหรือว่า โอ้ชิต
ฮะ ฆ่านี่อีกแล้ว
โคตรจะฆ่ากันเองเฉย โอ้โอ้หนูด้วยไออ่าอะไรนะ กาลีกาลี อุ้ย อุ้ย หัว
ระวังนะบูมเดี๋ยวเรายิงใส่ เออสวยวางนั้นเอ้ยวางที่กับดักวางวางตรงนี้เดี๋ยวเรากันให้เออเออไม่เป็นไร
เออกูกูกำลังพูดกับฟอร์ดอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อจริงเหรออ๋อขอโทษครับ
ใช่เราเราว่าใหม่
อ๋อเออเราลืม
อุ้ยอุ้ยโอ้โหกาลีโอ้โหยิงไม่ถูกแต่ ว่าเรียบร้อย มันอยู่ไหนพวกมันอยู่ไหนเราไหนวะเนี่ยข้างบนเหรอ
มันอยู่กับเรา ข้างบนข้างบน
แตก
Op four, last stop standing.
เรารู้รู้เรารู้
แล้วเรา แล้วเราจะไปชาร์จเราจะไปชาร์จหน้าโง่ทำไมวะโอ้
ตายแล้วมันตายแล้ว อีกคนนึงอยู่ไหนเราเราเรารู้อีกคนนึงอยู่ไหน
อยู่ที่บันไดอ่ะเออบูมรู้ใช่ไหม
กู จริงเหรอ
เออบันได
ไม่ใช่ไอ้คนนี้โอ้ยเราเห็นแล้ว แตก
Op four
สวย
สวย
eliminated. Mission successful.
โอ้โห เรียบร้อยตาแรกก็ชี้ขาดแล้ว
โอ้ตลอดเลยพอเราไม่อัดคลิปแล้วมันเล่นดีอะไรแบบนี้ พออัดคลิปแล้วเนี่ยสภาพของหน้าโง่อย่างเราเนี่ย บูมฝีมือเราเป็นอะไรไม่รู้อะพออัดคลิป ไม่ไหวละไม่ไหวละ
เพื่อนออกมา
ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวทีมเราออก โอเคทีมเข้ามาแล้ว เร็วๆหน่อยเดี๋ยวคลิปมันนานเฮ้ย เนี่ยเราพูดแบบเนี้ยแล้วมันก็จะไม่มีสมาธิอะพอยิ่งพูดแล้วมันจะไม่มีสมาธิการเล่นอะไรเลย อะไรเลยคุมปืนก็จะยากนะ เพราะว่าพูดมากเกิน
มือสั่น
<laughs>
Secure the bombs.
ไปอุ้ยตรงนี้เหรอ
ๆตรงนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ย
กันได้นะ
สปอนพอยต์ได้เลยเนี่ยแบบนี้เหรอ
เออใช่ที่หน้าต่างตรงไหนวะตรงนี้ไหม
Bomb location compromised.
แต่ใคร เป็นคนสปอนพอยต์อ่า
Plan accordingly.
เออ
ตรงนี้ได้นะ เอาอะไรของคุณเนี่ย โอ้โห มาเป็นแมลงวันเลย
โอ
Op four has located a bomb.
้
Plan your defenses accordingly.
มาเจอแล้ว มันได้วะ มันเจอ A มันไม่เจอ B เหรอ
Down to ten seconds.
หรือว่าเจอ
แสดงว่าตรงนี้
Five seconds to insertion.
แล้วว่าเราไปกันบนดีกว่า
Bomb located by Op four.
ตรงนี้ถ้าจะไม่ผิดมีบันไดโอเคเยี่ยม บูมตรงนี้ตรงนี้แล้วว่ามันน่าจะมาเดี๋ยว
แล้วนะ
โอ้ไม่ไม่
สวย
ยังไม่แตกตัวนึง
โอ้เรียบร้อยอะไรวะเนี่ย
เป็นไงบูมเราโหดไหม
เดี๋ยวไม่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 เกมเกมมันจบเร็วเกินไปอ่ะ เมื่อเราเห็นโคตรฟูหัวหัวหัวโผล่
เราเห็นแล้ว เราเห็นแล้วระเบิดไม่ไม่ระเบิดไม่น่าจะโดนเมื่อกี้ ไม่เมื่อกี้เราเห็นแล้วแต่ว่าเราไม่ยิงไม่รู้ทำไม
One Op four remaining.
เออเหมือน
เดี๋ยวนะเมื่อเมื่อเมื่อกี้เราระเบิดโดนอ่ะบูม
น่าจะโดนเพราะเมื่อกี้เราไปยิงแล้วปุ๊บมันนอนแล้ว
ใช่ใช่อ่ะ
ไลออนเมื่อกี้
เมื่อกี้เราได้ exit ด้วย
เหลือตัวนึงอ่ะไม่รู้ตัวอะไรแต่ว่าเอาหมอบังทำไมก็เรียบร้อยสวย
Op four eliminated. Mission successful.
รอขึ้นมาแล้ว
คือเราจะปาระเบิดให้มันโดนตั้งแต่แรกเลยแต่ว่ามันไม่โดนมันไปติดต้นไม้อะไรไม่รู้ เอ้าไอ้หน้าเล่นอีกแย่งเล่นอีกอะ
เราเองเราจะเอาเราเราจะได้เปลี่ยนตัว
อ๋อโอเคไม่เป็นไรโทษที
มันไม่อะไรหรอกคือมันมีคนเอาสลีปไปแล้ว
เบรอสเลดอ๋อบูมเจ ในบูมโชว์ skin หน่อยรีบเปลี่ยนตัวแล้วก็โชว์
อะไรโดน
skin หล่อเท่ไม่เป็นไร
มันมีคนเอาสลีปไปแล้ว เราเลยบอกไปไงว่ามันมีคนเอาไปแล้ว
โอเค
สตรีนเจอร์
นี่ถ้าเราตายอีก ก็แบบ
Use your drone to locate a bomb.
<laughs> ตายทุกเกมไม่ได้เลยเนี่ย
ไอ้วัว
ทำไมอ่ะ
ของกระจอกสกอร์มึงก็นี่หนึ่งเนี่ยนะ
ใช่แต่ว่าแบบเราตายทุกทุกเกมเลย
มอสซี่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 
ชั้นไหน
เราเราเราจะดูแล้วว่ามันอยู่ไหนโอ
Drone has located a bomb.
เคเริ่มเจอแล้ว
อ๋อตรงนี้แต่ถ้าเราจะบุกเราจะบุกยังไงดี อ๋อเจอแล้วใครวะ รีเครอันนี้
คนหนึ่งไม่เหลือจุดหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
มีขับคานด้วยอะบูม อ๋อแตกเลย
เรารู้เรารู้แต่ไอจุด บี อยู่ไหนอ่ะ หาจุด
จุด
บี ก่อนไป
B ก็อยู่ใกล้ๆกับ A แค่บูมต้องไปตรงนั้นหรือเปล่า
Ten seconds to insertion.
เพราะว่าข้างบน ว้าว
Five seconds to insertion.
ว้าวว้าวเราว่าข้างล่างให้เราแบบนี้
You found a bomb. Make your
ไม่รู้
ไม่ ไม
way to its location and defuse it.
่
<laughs> เออ
เราจะพยายามหา
มีคน มีคนแอบเอ่อ
โอเคเหมือนเราเราเรามาก่อนนะ โอเคเราไม่เจอเยี่ยมเลย สวยโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โหสปอน
ที่หน้าต่างไหม
พี่ใช่หน้าหน้าต่างชั้นสองโอ้โคตรเฉียวโอกาสเลย
โอ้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 ยโอ้ย มือลั่นเลยเมื่อกี้ โอ้เอาอีกแล้ว ใครมันวางอะไร แตกไปดิ
สวยอุ้ยเอาว่ะฟูเอาว่ะเอาว่ะ ไอ้ฟูหน้าหน้าตาระวังแล้ว นั่นไงนั่นไง
Four last stop standing.
กินแก๊ส ไปหน่อย ขอบคุณที่ช่วยข้า
You must recover the defuser.
มีคนอยู่ที่บันได เราตายทุกเกมอีกแล้ว ขอเถอะวางระเบิดหน่อย
Secured.
วอร์ดอฟอร์เกมเร็วอีสปอร์ตวัตเตอร์ฟ้า เดี๋ยววาง
สเลดระวัง
เกมเร็วอีกแล้ว เกมเร็วมันวางแล้วมันวาง
Defuser is active, protected at all costs.
เยี่ยมเราถ้าเราแพ้นะเราโคตรจะหัวร้อนเลยสเลดเร็ว ขอร้อง แทชเชอร์ก็ได้ เดี๋ยวดู โอ้โห เราโดน มีแค่ของบูมอย่างเดียว อื
Friendly, last operator standing.
ม สวย สแตร์สแตร์
เสียงอะไรนะ
you're you're right
เฮ้ย
ไม่ Oh god ไม
Defuser was disabled.
่
Mission failed.
มา โอ้ ถ้าเราฆ่ามอสซี่ได้
เมื่อกี้คือเรางงมากคือคือคือไม่ไม่เรางงเมื่อกี้คือมอสซี่อ่ะมันเข้ามาได้แล้วนะ แล้วแทนที่ไอ้สลีดอ่ะมันจะฉวยโอกาสยิงตอนนั้นแต่มันก็ไม่
ไม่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 
มันมันบอกห้าว
คนที่ทวนโทษ คนคนที่ควรโทษอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่สเลดแต่เป็นแต่เป็นเอ่อไอแทชเชอร์เมื่อกี้
สร้างผลงานใหม่ๆ
ไม่คือทุกคนน่ะส่งส่งสัญญาณไปบอกแล้วว่าเฮ้เฮ้ you're right bro you're right แล้วคือ
เรานี่บอกเมื่อกี้
มัน มันมีแค่ขวาเดียวไง ใครๆก็รู้แต่
Ten seconds to insertion.
มันกับห้าว
Be advised your drone has located a bomb.
ห้าว
Five seconds to insertion.
เหมือนมันแกล้งมั่ว
เขาเขาเขาอาจจะไม่รู้ได้ ว่าแบบตอนที่ว่าข้ามหน้าต่างมันยิง
Your drone has found a bomb.
ได้ด้วย
You've located a bomb.
หรือเปล่า
Make your way to its location and defuse it.
มัน แบบแบบนี้
ระวังนะ มันมันมันจะแคม
แล้วก็ ที่ <unintelligible> มันก็ต้องมีคนสนใจนะแต่ว่าวันนี้ยังอยากมา หาประสบการณ์เลย
มันไฟตรงนี้มาไปแล้วมาไปแล้ว
เราจะขึ้น ขึ้นที่ไหนไม่ขึ้นมาขึ้นแบบนี้ สุดยอดไหมล่ะ
โอ้โหข้างบนข้างบนมีคนดักอยู่เต็มเลยเพื่อนมาเพื่อนมา เอ๊ะเอ๊ะ มีคนอยู่ประมาณสองคนอ่ะ
บูมเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไป
เองใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆตอนเราเป็นเด็กเป็นนักเรียนเป็น
เดี๋ยวเราไปคอให้เอาไหม
ยังยังไม่เป็นศิลปินเราก็
ข้างบนนั้นอ่ะที่เรามาตรงนั้นมีอยู่สองคน
พังเร็วๆพังเร็วๆโอเค เดี๋ยวเราเอา
โอเคมาเข้ามาแล้ว
เอาตัวขี้ก๊อป เข้าไปตัวขี้ก๊อป
อีฟรีเก
ขี้เก๋อะไร
ฟรีเกฟรีฟอร์เบอร์
ตรงตรงนี้น่าจะเคลียร์อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ เจอเหรอ
ไม่ เราแค่ mark เอาไว้
ฮัลโหล เอาหน่อยเราจะมี ออเกสเตดูกล้องมาเดี๋ยวดูกล้องมาก็ได้อุ้ยว่างเนี่ยว่าง โอ้โอ้ว่างว่างไม่ว่างแล้วไม่ว่างแล้วไม่ว่างแล้วคนหนึ่ง
เจอละ
ด้านด้านด้านขวามีคนหนึ่ง
เฮ้ย มีแคลส เล่นไงดีเนี่ย
โอ้ my god ด้านขวาใช่ไหม สวย อะไร เฮ้ยแต่แต่ดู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 รอบดูรอบดูรอบมันด้านด้านซ้ายดีๆ อุ้ยอุ้ยแคลสโอ้ฟูแคลสมา
เอาระเบิดไปกินเลยนะโง่
อุ้ย เอ้า
All friendlies have been eliminated.
เอ้ย มาในตัวเซลล์แล้วโอ้โห
คือมันมี
โอ้โห
โอ้มอสซี่โอ
บูมเอ้ย
้
สกอร์ลุ่งโลดนะแต่ถ้าเล่นแบบเนี้ยไม่โอเคอะ
ไม่แล้ว
โอ้
ก่อนเลยนะครับ ก่อนเพื่อนเลยทำให้ดังมากเลย
โอ้บูมเอ้ยมอสซี่คลิกเกมเมื่อกี้
มอสซี่ครับ
โอ้ยเจอมอสซี่อีกแล้ว รู้แล้ว site มันอยู่ไหน site อยู่ที่เดิมเลย ที่เราเล่นแบ็คเบียด
คือเนี่ยกูดูกล้องขอโน้อยู่ไหมโอ้โห แตก
เอ้ย
Be advised your
เออ
ใช่
drone has located a bomb.
ตั้งไงเจอละ เพื่อนเพื่อนมา
อย่ายิงยิง
อีกอีกอันนึงไม่รู้ชั้นอีกอันไม่รู้อยู่ชั้นล่างแต่ว่า โอ้โห
อีกอันน่ะ อีกอันน่าจะอยู่ชั้นล่างไหมแล้วมาที่เดียวกันหมดเลย
Ten seconds.
ซึ่งเป็นเพลงของคุณแม่
มอสซี่ชอบ
ชิงชัยเพชรราชัยซึ่งเป็น
มอสซี่มัน roam อ่ะ
Five seconds before insertion.
ชาว ร้อยเอ็ด
เพราะว่าเราไม่เคยเล่นมอสซี่มาก่อน
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
เอ้ย
อื้อหือ ไอเด็กเวน
เกือบโดนละ
ไอเด็กเวน มาดิเด็กเวน
โชคดีที่มันมือไม่นิ่ง ตรงนี้ได้ผม
ไม่ปืนมันพวก รู้โอ้ โหยิงระเบิดอะไรวะเนี่ย ว้าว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 ยิงอะไร อือแคลสมาแคลสมา ฟูฟูแคลสมาแล้วนะอุ้ยโอมาโอมาแล้วมาแล้ว
โดยต้นฉบับอุทิศจริงใจเพชรราชัย วันนี้เวียงนฤมลร้องเพลงนี้
โอ้ชิตโอ้ no
การศึกษา
แคลสมันอยู่อ่ะบ้าเอ้ย
ต้องทำมันให้เต็มที่และมีความสุข
แต่ห้าสี่แล้ว
แสดง
โอ้ยหน้าสั่นหน้าสั่น
สวยโฟไม่สวยเซนเจ เฮ้ยใครมาใครมาใครมา
Op four last operator standing.
สวย อ้าวตัวเดียวเรียบร้อยไป เหลือเหลือตัวอะไรอีกตัวนึงอะแต่ว่า
ได้อยู่ชั้นบนเราไปจัดการมันเอง
เฮ้ยเฮ้ยแคลสแคลสเหลือแคลสเหลือแคลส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 
สวย
สวย
Op four eliminated.
เก่งมาก everybody
ห้อง
<laughs> ดูเป็นไง ทำกับเราไว้เยอะ
บัวเพื่ออะไรคนของเรา
เย่ลุงโลดแล้วบูม
บัว
เอ้เอ้ ไปจบคดี